หมากสี่คำยาสี่กอกนั่นนี่ เพิ่นก็บาดนั้นจั่งค่อยสูบ
ห้อยอยู่ในรถนะ
ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ สาวน้อยเพชรบ้านแพง โด่งๆ ดังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขๆ หมานๆ เด้อ พร้อมทั้งลูกหลาน ให้มีเอฟซีหลั่งไหลเข้ามา ให้ได้ 2-3 ล้านพู้นล่ะ เอา ไปไสมาไสกะ ลูกหลานก็สิออกงานเลยเด้บาดนี้ พอเปิดวงแล้ววันที่ 23 กันยานี่ก็สิออกงานเลย เจ้าแม่นำเบิ่งนำแยงลูกหลาน ตุ้มตอมลูกหลาน เสวยซะ บ่ได้มาเลี้ยงแต่งวดก่อน วันนี้ลูกหลานพร้อม ก็เลยสิมาเลี้ยงมาเจีย พร้อมทั้งพ่อใหญ่นั่นล่ะ เอา ทักทาย เอาให้ลูกให้หลานโชคหมานเด้อมาแลง
ครับผม
โชคๆ หมานๆ มาลืมตึมตำ
คุณแม่ก็ปวดแข้งปวดขาเลยบัดนี้ โอ้ย
ย่านมือเลยเด้บัดนี้ ย่านมือเลยเด้บัดนี้
แน่ <laughs> ระวังมือเด้อคุณแม่เด้อ
กล้องขา กล้อง
เราจะเอามาให้ ตอนนี้ก็คือว่าเลี้ยง
ค่ะ เพิ่นก่อน ปู่กับย่าเพิ่นกำลังเสวยอยู่
เลี้ยงคุณแม่เลี้ยง แล้วก็มื้อนี้สิมาเลี้ยงสามคนครับ เพราะเป็นแม่สุภาพชุดหนึ่ง แล้วก็คุณแม่วันนาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ป้าหน่อยอีกชุดหนึ่งครับ เลี้ยงสามนำกันสามมื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็ถ่าให้ปู่เสวยให้มันอิ่มหนำสำราญซะก่อนครับ จั่งสิลาถ่ารับเศษแล้วก็สิไปอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง เอา จวด ปลาย่านี่คือหยังปลาย่านี่
ดอนตะปู
ดอนตะปู
ครับ
ซื้อว่าเท่าไหร่ครับ
ดอนปูตา
ซื้อว่าเท่าไหร่ครับ
ดอนปูตา
ซื้อว่าเท่าไหร่ดอนปูตา
ดอนปูตา
ดอนปูตาซื้อว่าจังไหน
ก็คือนี่เราดอนปูตานี่แหละ
เอ้า บ่
นี่เราดอนปูตานี่
แม่สุภาพ
น้ำเขียวน้ำแดงของอันแม่อยู่ไส เอา
แม่
อันที่เหลือกับ
อยู่ไสน้ำแล้ว น้ำเขียวน้ำแดงแล้ว
มีอยู่นะ อยู่รถมีอยู่บ่
เอาออกมาเบิดละติ เอาออกมาแสดงว่า
อะไรของยายบ่เด้
ดอนปูตา
อันนี้ของเฮาไหม ของเฮาอีกชุด
บ่แม่น เฮาออกมาอย่างละสอง เป็นสี่ อย่างละสี่
ของเฮาก็ซื้อมา
น้ำแดง
อันนั้นก็ซื้อ
มันก็อยู่ไสก็อยู่นี่
คุณแม่เอามาเท่าไหร่
เอามาอย่างละสอง
นั่นเอาขวดเราขวดน้อยนะ
เอามาอย่างละสอง
นี่เด้ นี่เด้
อันนี้ของใครนี่
อันนั้นของเรา
ใส่ขวดใหญ่ของเฮา นั่นสิ เออ มาสิ
นี่เด้น้ำ
บ่ น้ำแดงน้ำเขียวได้สนะ ไม่ใช่ คุณแม่เอามาไม่ครบหรือเปล่า
แสดงว่าเอามาอย่างละสองซั่น สิได้ซื้อใหม่ตัวซั่น
เออ แสดงว่าอย่างละสองแล้วมันเป็นสี่นะเลย
โอ้ เอา มาตัดกันนะ
ได้
เอียง
ป้าหน่อยชื่ออะไรนะป้าหน่อย คือเห็นป้าหน่อยเรียกก็ชื่ออะไร
ปู่โม่ย่าเผือก ปู่เผือกย่าโม่
ปู่โม่ย่าเผือก ปู่เผือกย่าโม่
เออ แม่สุภาพพาเรียก ปู่โม่ย่าเผือก ปู่เผือกย่าโม่
บ่
อันนี้ดอนปู่ตานี่ล่ะ
นั่นล่ะ ชื่อปู่เรา
เออ นั่นล่ะ ดอนปู่ตา
ปู่โก ปู่โม่ย่าเผือก หรือปู่เผือกย่าโม่นี่ล่ะ
โอ้
ลูกสาวก็เลยเอิ้นไปทั้งสอง ทั้งปู่โม่ ทั้งย่าเผือก ทั้งย่าเผือก ทั้งปู่โม่
บ่
ถืกชื่อไผก็เป็นผู้นั้นน่ะ
ปู่เอ้ย มื้อแลงนี่มันมาแล้วเด้อปู่เด้อ 2 ทุ่มครึ่งครับ โดนบันดาลเด้อปู่เด้อ ปู่ย่าตายาย ปู่ทวด ย่าทวดครับ จวดๆ หลังจากเสร็จหม่องนี้แล้วคุณนายแม่ก็สิออกพุ้นละครับ ไปสำนักงานใหญ่พุ้นได้มื้อนี้ครับ ทางพุ้นก็มีนัดครับ วันที่ 23 นี่ก็จะ วันที่ 23 นี่ก็จะเปิดวงนะคุณนายแม่เนาะ หลังจากที่เลี้ยงปู่เสร็จนี่ก็จะออกเข้าสำนักงานต่อ
อันนี้ก็เดี๋ยวถ่าเพิ่นแล้วแล้ว เฮาก็จั่งรับเศษเพิ่น
ครับ
ลูกหลานรับเศษเพิ่น
อยู่รถ
อันนี้ของเรา เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำเขียว ไปซื้อร้านพระพวงก็ได้ดอก น้ำเขียวกับน้ำแดงอย่างละสอง
ครับ
บ่ผ่าน ผ่านไปก็ซื้อร้านร้าน
พวกเธอสิไป พวกเธอเลี้ยงแต่นี่เห็นบ่ ผู้โตเลี้ยงแต่อยู่นี่เห็นบ่
จ้า
เออ บ่เป็นไร
ไปผ่านดอนปู่ตาก็บ้าน นั่นนี่บ้านไอ้ อบต. พุ่ม
ยามเธอเดินทางมาทางนี้เธอก็ไหว้ผู้นี้ ยามด่านมาทางมาทางคุณก็ไหว้ผู้คุณ สองสามนี่
ก็แล้วแต่ แล้วแต่สิเลี้ยง
ให้
ปู่ตาให้
เพิ่นนิยมเลี้ยงทางพี่ เพิ่นต้องเลี้ยงกัน พากันเลี้ยงกันมา
บ่เป็นหยัง
อันนี้ไอ้คุณกันผู้ให้นี่หลวงปู่ตา
ครับ คนละคุ้ม คนละคุ้ม
ไปได้บ่ล่ะ น้ำท่วมบ่
กำลังสิแซ่บตัวนี้
ฮะ
กำลังแซ่บ กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บบ่
ยกอยู่ ยกอยู่
ไม่ เว้าคือเลยคุณนายแม่
กำลังยก กำลังยก กำลัง
แน่เห็นปะนั่นดิ
เพิ่นว่าขอดูได้มา ขอดู ขอดู เพิ่นรำคาญจังสิให้คุณนายแม่
บ่ได้เด้ ทั้งหลาย
เอาพ่อใหญ่นั่นไปใช้ พ่อใหญ่ตา
เราบ่มาบ่ไหว
เรามาบ่ไหว นี่
ครับ ผมตัวสำรอง
นี่ผมจะรถมี
มากกว่า
ตัวสำรอง เอาให้มันจัก 20 บาทก่อน เอาให้ 20 บาท
โอ้ย
บ่ได้มาแล้ว
หมานก็หมู่ดังอยู่ซื้อกันมีคนเอาเงินให้เลยเนาะ
ผู้เดียวบ่ได้แม่
เออ
โอ้
นั่นล่ะ รู้จักเฮ็ดทำความสะอาด
ลาวเป็นคนทำความสะอาดอยู่นี่ โอ้ย สมควรให้ลาว เพราะให้ลาวอีก
ก็บ่เป็นหยังหรอก แต่ว่าอย่าไปอัน
พ่อใหญ่นั่นตัวแล้ว
หาลักหาโศก อย่าตีนสั่นมือยาว รู้จักเฮ็ด รู้จักทำความสะอาดให้ปู่ให้ย่าตัว เพิ่นก็เบิ่งดูแลคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ว่า
อย่ามาเฮ็ดสกปรก
อย่าเฮ็ดสกปรก
ไหวบ่ได้ดอกผมอะ รักษาความสะอาดช่วยกัน อันนี้แตก เปียก
ได้ยื้อหัวก็เอาออกมาหมด
อย่าว่าบ่นางลุงตู่เอ้ย ยืนซะก่อน จักนาทีแล้วลุงตู่
นั่งหากะครบ
3 โมงครับ
8 นาที
มันดับดูอะนะ เดี๋ยวผมสิต่อให้
3 โมง 30
ต่อเอา
ฮะ เอาเพิ่งจัก
มื้อนี้ก็ท้องฟ้าเปิดแล้วครับพี่น้องครับ เมฆไปหมดแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์เห็นดวงอาทิตย์แล้วครับ โอ้ ป้า อาณาจักรปู่ใหญ่นี่เนาะ แม่นเบิดบ่อาณาจักรนี่แม่นเบิดบ่ครับ
แม่นเบิด
แม่น
โอ้ พุ่นนะครับ มีแต่ต้นไม้ต้นตอกครับพี่น้องครับ โอ้ กว้างขวางครับ อาณาจักรปู่ ปู่ย่าตาโม่ครับ สุดยอดครับ ที่พึ่งร่มโพธิ์ร่มไทรของหมู่บ้านหมู่ 14 ครับพี่น้องนี่ อันนี้
ที่ติดตรงไปหัน
คุณนายมาหน้า
จ้า
จักหมู่ครับ มาจากหม่องนี้นะ จักหมู่ครับ บ้านแพง
แม่นเบิดบ้าน
แม่นเบิดบ้านแพงเลยบ่ ทุกหมู่เลยบ่ โอ้
บ้านน้อยก็มาเด้ บ้านน้อย
โอ้
บ้านน้อยน้อง
ปู่ใหญ่ตัว
บ้านน้อยน้องเหนือ เดี๋ยวก็มา
ปู่ใหญ่
9 หมู่ 13 หมู่ 14 หมู่ 1 หมู่
ยาเผือก
จ้า
โอ้ เราบ่ธรรมดาเด้อ
หมู่ 11
ลูกหลานไปลำฮอด
หมู่บ้าน
โอ้
ไปลำฮอดสิงคโปร์แล้วก็ไปนำเด้
ป้า
มันเนาะ ไปฮอดสิงคโปร์พุ่นล่ะ
เฮ็ดจั่งใด๋คือฮู้จักว่าไปนำครับ
เอ้า เราก็ย่องย่องย่องไป เราก็ปึ๊บไป แล้วก็ปึ๊บมาตัวคราวเดียว
มีความรู้สึกอยู่บ่ครับ
เออ เราก็ไปส่องเบิ่ง โอ้ย เห็นลูกเห็นหลานนอนอักลากอยู่ เราก็กลับมา
ก็คือ
เราไปส่องเบิ่งนี่ ส่องเบิ่ง
ยามฝนสิตกอีกแฮงเนาะ บ่นเพิ่นว่าจะตกแล้วไป ไปอีหลีเนาะ โอ้ ยอมรับอยู่เลยเนาะครับ
เราไปส่องเบิ่งดีๆ ตัว ไปไสฮอดต่างประเทศ เราก็ฮู้จัก เราก็ไปนำลูกนำหลาน คันผู้ใดมาฝากเป็นลูกเป็นหลานบริวารเพิ่นนี่ เพิ่นสินำคุ้มครองลูกหลาน ไปทำมาหากิน ไปหั้นไปนี่ ไปอยู่ไส อยู่ไกลอยู่ไกล ลำสิลำเบิ่งเบิด ว่าแต่ว่าฮู้จักความว่าได้แล้ว ไปทำมาหากินมาขอ คันขอเพิ่นก็ให้ ให้แล้วได้แล้ว แต่ว่าฮู้จักมาเลี้ยงมาเกียเพิ่น
ครับผม
เออ ถมบุญถมคุณเพิ่น เพิ่นก็ฮู้จัก พี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวคุณนายแม่ก็สิไปพุ้นล่ะ ไปต่ออีก มันมีอีกหม่องหนึ่ง ปู่ตาไห้พุ้น
ปู่ตาไห้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาโพดโพ บักโม บักแตง
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
พะนะ เอามาโลด เอามาโลด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ